ครับคลิปนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเครื่องสแกนเพชรรุ่นใหม่ของประเทศอิสราเอลนะครับที่ทางบริษัทจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน เราจะเริ่มต้นด้วยรุ่นแรกนะครับ จะเป็นรุ่นมือถือ เป็นรุ่นเขาเรียกว่า ได ทู Mobile นะครับ วิธีใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานง่ายมาก ก็จะเปิดฝาตรงนี้นะครับ เราก็วางเพชรลงไปตามช่องที่เราต้องการสังเกตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เราสามารถดูตำแหน่งเพชรได้จากหน้าจอว่าอยู่ตรงส่วนไหนของตัวหนังสือนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไฟนะครับ เพื่อจะได้ส่องว่าเพชรเพชรเนี่ยแสง ยู วี นี่อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นกด start เครื่องก็จะทำการประมวลผล โดยจะอ่านค่าของ red filter นั้น และจะแยกด้วยว่าเพชรแท้เนี่ยจะเป็นสีอะไร เพชร เอช พี เอช ที เนี่ยจะเป็นสีอะไรตาม reference ในเครื่องหมายดอกตรงนี้นะครับ เราก็สามารถดูว่าถ้าเพชรแท้เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า ซี วี ดี เอช พี เอช ที เราก็สามารถแยกตัว ซี แซด และมอนซาไนได้ หลังจากนั้นเราจะเช็คพวกแหวนนะครับ โดยในเซตนี้ก็จะมีตัวจับแหวนมาให้ ซึ่งสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และตัวถาดสามารถใส่แหวนได้ สามถึงสี่ วงนะครับ อันนี้เราจะเช็คแหวนนะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับ ใส่แหวนเข้าไปปุ๊บ ถ้าเป็นเพชรรอบล้อมล้อมรอบนี่เราสามารถหมุนได้ อันนี้เราก็วางที่จุดโฟกัสนะครับ แล้วก็กดแตะทีนึงให้กล้องมันโฟกัสเครื่อง หลังจากนั้นกดที่แสงไฟ ยู วี ทำงานนะครับ เครื่องจะใช้เวลาสแกนประมาณ เอ่อ ห้าวินาทีนะครับ อันนี้เป็นเพชรแท้นะครับ เครื่องผลออกมาแล้ว สังเกตก็จะเป็นไฟลักษณะออกสีฟ้าตาม reference ที่เราเห็นตามนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นเพชร natural สามารถซูมได้ครับผม ครับ รุ่นถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางบริษัท จะชื่อรุ่น Artium นะครับ จะถาดสังเกตถาดอันนี้จะสามารถใส่สร้อยได้ด้วยนะครับ มันจะถาดใหญ่ไซส์ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ วิธีใช้ก็คือเหมือนกันนะครับ ก็คือใส่เพชรลงไปที่จุดโฟกัสนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถดูได้ที่หน้าจอกดแตะที่ไฟหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้เครื่อง ยู วี ทำงาน หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้น ยู วี ทำงานเสร็จปุ๊บ เรากดที่ปุ่ม Shutter Start นะครับ เครื่องก็จะประมวลผลใช้เวลาเหมือนเหมือนเดิมประมาณ ห้า วินาที อ่า สังเกตนะครับ อันนี้ผลออกมาแล้วก็ถ้าเป็นลักษณะเพชรแท้เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เพชร เอช พี เอช ที เนี่ยก็จะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีพวกมอนซาไนท์กับ ซี แซด สามารถแยกออกมาได้ โดยการซูมนะครับ ได้อย่างง่ายดาย สังเกตนะครับจะมีแถบ reference ข้างบนก็คือ ซี วี ดี Diamond เราสามารถเลื่อนไปได้นะครับ เอช พี เอช ที สีแดง Moissanite จะเป็นลักษณะสีดำ ตัวนี้สามารถใส่ ลักษณะถ้าเป็นลักษณะเป็นแหวนก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จะเป็นโรตารี่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนกำไลก็จะเป็นชิ้นงานที่ใหญ่ขึ้น สามารถจุแหวนได้ถึง สิบถึงสิบสอง วง แล้วแต่ไซส์ของแหวน ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นตัวใหญ่นะครับ คือรุ่น ซี เอ็กซ์ แอล ก็จะจุไปด้วย สาม ถาดด้วยกันนะครับ ก็สามารถใส่แหวนกำไลได้ ตัวนี้ใช้งานง่ายโดยการกดปุ่ม Touch Screen แล้วก็สามารถแยกเพชร ซี วี ดี เอช พี เอช ที Diamond ซี แซด ได้ตามแถบสีตามนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างลูกค้านะครับ สังเกตไฟจะเป็นสีฟ้าก็คือเป็น Diamond ส่วนตัวนี้ตัวย่อมลงมานะครับ รุ่น ซี เอ็กซ์ ก็คือจะมีสองถาดเท่านั้น ถ้าเป็นพวกลักษณะ กำไลใหญ่ๆจะใส่ไม่ได้ แต่เราสามารถใส่แหวนและสร้อย ได้อย่างสบายนะครับ การใช้งานก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ซี เอ็กซ์ แอล นะครับ